เออ
โอเคตามนั้น
เดี๋ยวย้ายนะ
โอ้ ปึ๊บ ออนโปรโต
วางจอยไปครับรอแป๊บ
หาตังค์ซื้อรถอีกคันหนึ่ง
จะซื้ออีกเหรอ
มันยังไม่เข้าร้าน
มันเหลืออีกสองคันใช่ไหมครับ
ต้นต้น ใช่พีเฟอร์ แล้วทำไมรถฉันไปจอดตรงนั้นวะนะ ส่งหน่อยจะเอารถ
ลืมไปไม่ได้ล็อกไม่ได้ปลดล็อกรถ
แกจะไปส่งฉัน
อ๋อ
เออถ้าเกิด ของที่มันเป็นแรฮะมันต้องส่งแยกเหรอ
ครับ
ครับใช่
มันให้แยกอยู่แล้วนะส่งแยกอยู่แล้ว
ส่งแยก
Morse Mutual,
อ๋อต้องส่งแยก
ใช่มันจะ
we're here to help. Sure.
เออ ชื่อผมขึ้นเซิร์ฟไหม
ยังไม่เข้ามานะฮะ แล้วทำไมรถเรามาจอดตรงนี้วะ
ที่มันเข้าแล้วก็เด้งเด้ง
ไม่มาจอดกลางถนนอย่างเงี้ย
เจิมเจิมเขาเรียกเจิม เฮ้ยแต่รถพี่ก๊อฟน่าจะเป็นแรมได้วะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเอามอไซค์ก่อนเอามาเหิน
โอเคมาละ งั้นผมชวนสี่คนนี้เลยนะ
มันกระแทกว่ะ อ่ะฮะ
กระแทกวะ
ไปสามคน
มันกระแทกอ่ะมันไม่มุดอ่ะ
มันไม่มุด ลองใหม่ลองใหม่
ปะ
นิดนิดนึง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปโกดังก่อน
แน่ จะดิฟซะหน่อยกระเด็นเลย
บาด
โอ้โหอุตส่าห์ตามมานึกว่ารู้ทาง ปะโท
เปล่า ดูจะซ่อมรถ
แล้วรถพี่ก๊อฟเป็นไรบุบอ่ะ
ฮะ
รถพี่ก๊อฟเป็นไรบุบ
หมาเดินชน
<laughs> หมาไม่งโหด วิทย์อิงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห นึกว่ายังไม่ได้ซื้อโถ่เอ้ย
ผมจัดแล้ว ตอนนึงนะไปโกดังนี้ก่อน
พี่วูดผมมารับพี่แล้ว
ก็จะ
<laughs>
ได้ ลดแล้ว
มาพี่วุฒิมารับแล้ว เนี่ยออกมาโอ้โหติด
แป๊บนึงนะค้างค้าง
อย่าทำร้ายกันเลยแตะทำไม เฮ้ย
อ้าว CEO เล็บ
ชิบหายแล้ว
CEO เล็บครบ
เอากำเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมหลุดโทษที
อ่ะฮะ
CEO เล็บครบ
ออย
เดี๋ยวครบ
ครับ
อ้าวซีโอเล็บแล้วทำไมตัวยังเป็นสีชมพูชมพูอยู่เหรอ
อ่ะ
ไม่เป็นแล้ว ตัวเองขาวแล้ว
ซีโอเล็บไง แต่ว่า
เออเดี๋ยวซีโอมา
อ๋อฆ่าคนอื่นเยอะหัวมันเลยจะแดงไง เลยชมพูชมพูทั้งคู่เลย จะมายิงทำไมเนี่ยฮะ
มึงฆ่ากูบ่อยอ่ะ
เอาสิแล้วจีก็ซีโฟใส่สิ
ไม่เอากลัว sticky bomb อย่ามาแตะกู โอ้โหตูดนี่ยก เดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปเอาที20 มาให้บึ้ม
แน่จีก็แปะตะกี้ดิ เออ
แล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปเอารถแพงมาก่อน
ถ้าสมมติยิ่งส่งของเยอะภารกิจยิ่งยากป่ะครับหรือว่า
น่าจะ
จัดใช่ไหม ผมเคยส่งถ้า
ไม่รู้ไม่เคยส่งเต็มโกดังทีเคยส่งแค่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อเคยส่งไปแบบ
ส่ง 50%
ไปส่งแบบไปร้านหนึ่งอย่างเงี้ย บอทแม่งโหดมากเลย
โอ้โหตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โปรประโปรประ เดี๋ยว มาผิดหลัง มาผิดบ้าน
เว เวรกรรม
นี่ก็ไล่ตูดอยู่ในประโท เดี๋ยว
โอ้ย อีกลูกหนึ่ง
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูไปร้านซ่อมรถดีกว่าดูท่าเนี่ย อย่า ทำแบบนั้นได้ไหม
เอามาที20เอาไว้ที่เนี่ย
20ไม่ใช่เอาอีนี่มาเก็บเข้าบ้านดิ ไม่ได้เอาที20ไว้นี่หรอกแต่เอาอีนี่ไว้นี่แหละ เผื่อทำให้ไง เอาคุรุมะไปกูไม่รอด เอาอีนี่ไปอะดีแล้ว
User entered your channel.
โอเคตายไปแล้ว เออ
โอเวอร์โหลดงั้นหรือ อุ้ยเกือบ
เออคุณก๊อฟ
ครับ
ไอ้ระบบ CEO เนี่ย ถ้าจะเป็นบริการเนี่ยมันได้สูงสุดกี่คนหรอ
สามครับบริการสามรวมเรา
3ครับ
สามเหรอ
เป็นสี่
อ๋อ
อย่ามาโยง
อ๋อ เร็วเกิน
อ่ะอ้าวทำไมมีสี่คนอ๋อมี โอเค
อย่า อย่าพี่วูดไอ้
โอเคครับเติ มมาแล้ว
โอ้ มึงอะเหยียบกู
เอาเหรอโทษโทษโทษ
เจสมึงอะเหยียบกู
โทษโทษโทษ เขาผิดเขาผิด
มันเป็นโรคจิตมันขี่ตามไปเกม
โอ้แล้วกูดูขี่เป็นขบวนด้วยนะ โอ้โถเอ้ย อย่าทำกับฉัน
โอ้ย
ขอเข้าบ้านอย่างอร่อยเหาะเหอะ
เอาเครื่องบินได้ไหมเนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ ใจร้ายเกินไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเจอกัน กันโกดังบน
อ้าวชิบหายแล้วที20กูบิน อ๋ออยู่ กูดังบนใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อตรงนี้ใกล้ๆไม่ไกล อุ๊ปส์ โทษโทษโทษ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คันนี้ไม่มีอะไรวะกระจกมองข้างเหรอ ขอเก็บรถแป๊บนะครับ
ใช่
โอเคครับ
อู้ชน
ไม่เป็นไรครับ ถ้าสมมติผมกดขายมันจะขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่มันจะบอกว่าต้องการ คนขับรถกี่คนอะไรประมาณเนี้ย
มีรถ ล้านสาม ครับ
You need something, huh? One of your rides?
โอเคครับ ขายเลยพร้อมแล้ว
โอเค
ใคร มาวะ
I bring it to you.
ครับ
ขึ้นเรือ
อืม
งั้นเดี๋ยวผม
ดีนะฮอมา
อ่ะ
มามามา
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมเอาฮอไปรับ
นี่ไงขับฮอมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
พี่วุฒิอยู่ไหน มานี่เลย ไปทำไมที่นู่นล่ะฮึ เอารถอะไรมาวะนะ
ไม่รู้บ้างอาวุธก็มีเออ
FMJ
มันไม่ใช่คันเดียวของพี่ก๊อฟนี่มันเป็นอีกคันหนึ่งที่
ไม่ใช่ไงรุ่นเก่ารุ่นนั่นริปเปอร์
ไอคัน ดิฟไอคันที่มันดิฟดิฟเก่งๆใช่ไหม
เออมั้ง
20 วัตต์ไม่ขึ้นนะคันนั้นยอมเลย
20แล้วแพ้โคเมดปะ
โอ้โห รถคอมมันแหลกโคเมดเลยแซง เดี๋ยวไปซื้อโคเมดมันดีกว่าขายที่20แล้ว
เสีย เสียชื่อ
อย่าลืมขายชีวิตทิ้งด้วยนะเจส
เออโอ้ยขายไม่ได้หรอกไร้ราคา
<laughs>
อะไรนะพูดใหม่สิ ฟังไม่ทัน
อ๋อให้ขายชีวิตด้วยนะ
อะไรคือขายชีวิตงง
ขายชีวิตมึงอะ
ขายทำไมวะ
ขายไปเลย กิฟเลยไม่มีใครตกเลย
ไอเรือนั้นแน่เลยเรือที่เร็วที่สุดในโลกอ่ะ นั่น
อัพเรือหรือยัง
เออ
ไอ้คันนี้ขับได้ด้วยเหรอลำเนี้ย
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยขอขับขอขับไอ้เจสโอ้โหมึงนี่ไวกว่ากูอีก
อ่าเอาเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีเจ็ตสกีตามมาจะไม่ช่วยยิงนะเคยทำเรือพังไปแล้วเข็ด
อ้าวเหี้ยตาย
หายแล้ว ชิบหายแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยได้
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงกู ใจเย็นใจเย็นไอเวนตะไลจะตายห่า
เรือรอด้วยเรือรอด้วย เรือ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์คนก่อนไหมหรือว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ไอ้เจส
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปเลยไปเลย
มึงขับ มึงขับเนี่ยกูแทบจะไม่รอเลยเดี๋ยวกูไปนอนรอแล้วกัน
แต่ถ้าเจ็ตสกีตามต้องยิงเองนะ
อี
ได้ครับได้ครับ
กูนี่ว่ายน้ำอีกแล้ว
คือมันไม่ทำได้เหมือนเพื่อนก็จริงแต่มันทำลายพาหนะยานพาหนะได้
อ๋อ
ความรู้สึกเหมือนเล่นไฮเลยนะที่ไปบุก ไปเอาเจ็ตอะ
ให้สาม
เออแล้วกูโดนทิ้งไปข้าง ข้างชายหาดอะแล้วกูต้องว่ายน้ำไปเอง จบไฮแล้วกูยังว่ายไม่ถึงเลย
เฮ้ยทำไม เรือมันไม่ช้าเหมือนที่ผมเจอวะ ที่ผม
ไม่ถ้าเรือ
เจ
เจอนี่
อัปเกรดแล้วมันก็จะไม่ช้า
ส
อ๋อ
มึงก็ใจร้ายใจดำกูจังเลย
อ่ะเดี๋ยวกลับไปรับ
User left your channel.
เออมาเกินไกลแล้วมาว่ายน้ำตามมาแล้วกัน
เฮ้ย
ทำใจพี่มี น้องแบบเนี้ย
User was moved to your channel.
มุฟไปมุฟมาอะไรครับวะ
ตายละ
คือก็อยากรับอะนะวุฒแต่ว่าขึ้นฝั่งดิ รับกลางน้ำ ไม่ได้
User left your channel.
อ่ะ เดี๋ยวเล็ดเดี๋ยววับ
อ่ะลองดูเผื่อมันอัพแพดแล้ว
ปั๊บ
แล้วก็ลงทั้งคู่
ได้ไหมกด F ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เอ๊ะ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 มันหันนะมันหันนะ
F ไม่ได้เดี๋ยวกูล่วง ขึ้นฝั่ง
เฮ้ยแต่ มันมีอยู่คลิปหนึ่งของคนไทยอ่ะจำไม่ได้ว่าของ channel ไหน
กูไม่รู้
คือ
ทำไมอ่ะ
หรอกเจสแต่มึงจำไว้สัตว์
โทษครับ คือฮอมันยังไม่ทันจอดถึงพื้นอ่ะแต่คนข้างล่างกด F ปุ๊บมันขึ้นไปเลย
ถ้าพื้นอะได้แต่น้ำอะไม่ได้
อ๋อ
ทำไมเงียบ
ฮะ
แม่งบอกไม่ได้
มีอะไรเหรอ ป่าครับไอ้ พวกเจ็ตสกีไม่มีเลย
เจสมึงทิ้งกู
อ๋อ ไม่มันแล้วมันสุ่มไง
งั้นงานนี้ผ่านฉลุยครับได้ไปล้านหนึ่งเต็มๆ
ครับ
แล้วใครทิ้งพี่วุฒิกูไว้กลางน้ำไม่อยากให้รู้
เอออย่าให้รู้นะแม่ง
เดี๋ยวจะ
สงสัยได้มี
กราบตีนงาม
เดี๋ยวได้มีลงแขก
หายโดนลุมเตอร์ไปกูเวรกรรม ผมไม่เคยทำอะไรใครเลยนะ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วบอกให้ผมขับเร็วๆเพราะขับเร็วๆก็มาด่ายับเลย
เดี๋ยวให้มอสจัดการ
ไป โอเคพี่มอสจะไม่มายังไม่รู้เป็นไร
User was moved to your channel.
ย้ายห้องไปหรือเปล่าเนี่ย
ได้5,500
โอเค3,300
อร่อยเหาะ
ก็ใครเขาบอกได้10%มันจริงๆมันก็ไม่ได้10%นะมันก็ ช่วยใครก็ได้เงินประมาณนี้พี่ห้าละห้าไอ้5,500
ได้ด้วยเหรอ
ได้ค่อนข้างน้อย มา
มารับหน่อย
โอเคครับ
ได้ด้วยเหรอวุฒิไม่เห็นได้เลย
ได้5,500
วุฒิไม่ได้
ว้าย
แล้วก็ไป
ทำไมไม่ได้อยู่คนเดียววะ
อันนี้
โอเค ขึ้นดิ
มาคนละ
เจสขึ้นสิน่ะ
จะไล่พี่วุฒิแม่งไม่ยอมไล่อ๋อเต็มแล้ว
ปิดประตูด้วยเจสฝุ่นเข้า
ปิดประตูไง
ยังอีก
เองก็ได้
จะปิดก็ยังไงอยู่เดี๋ยวกูล่วงไม่มารับกูอีก
<coughs> ไม่เห็นได้เลยทำไมคนอื่นเขาได้กันหมดวะ
ได้
น้ำตาจะไหล ไม่ได้เนี่ย
ได้แหละได้ตังค์อ่ะ
เออ
ได้ตั้ง55,000
50,000บ้าเลย5,000
ตกเลข
ไม่เห็นได้ตังค์เลย
ขอร้องอย่าเป็นเครื่องบิน รถบรรทุกก็ไม่เอาเอาเรือนี่แหละชิลสุดแล้ว
รถบรรทุกก็ได้แต่เครื่องบินต้องเลือกคนอ่ะ
โอ้ถ้าเกิดเจอรถ ก็โทษ
โอ้
ฮอมึงยังขับไม่ได้เลยเจส
มีคนเยอะนะใน station เนี้ย
เอ้ยไอคนที่เป็น
จะเสี่ยงไหมล่ะ
CEO สีชมพูนี่รู้จัก
อ๋อนะอ่ะแล้วแต่
ส่วนไอเวล11กับ200นี่ไม่รู้ใคร
อ้าว CEO เล็
อ้าวหลุด
บขบอีกแล้ว
อ้าว
เล็บอีกแล้วเหรอแล้วเล็บไปอยู่คนเดียวเปล่า
เล็บหลุด
ใช่ครับอยู่คนเดียว
ไปตาม
เออเออเอองั้นเจ็ตตามเขาไป
เจ
ตามมา
เราก็ตามเขาไป
สมึง
ไอ้เหี้ยจะฆ่าพี่วุฒิทำไมไปโดนพี่ก๊อฟวะ
เหมือนเจ็ตจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน
หายแล้วเดี๋ยว 1,400
เจ็ดแม่ง
คนเหี้ยเลยสนชิบหาย
โอ้ อย่าดีดิ
ไม่น่าสนเลยกู
ไปสิเจส
ไปเอ้าพี่ก็ตามออกเออิเขาแอดเพื่อนกู
ไปส
มึงยังอยู่เนี่ยกูรอมึงอยู่เนี่ยมึงยังอยู่กับกูอยู่เลยแล้วกูก็เอามีดแทงแม่งมีดแทงแม่งชิบหาย
คนเดียวนี่หว่าลืมเลย เอ้า เดี๋ยวก็เขาอยู่คนเดียวก็จอยตามเขาไปสิ
มึงก็จอยไปสิ
ก็จอยก็แกจอยสิ
เราต้องรอกูด้วย
เออ
ทำไมเพื่อ
ก็รอมึงเนี่
ก็ ก็เดี๋ยว
ย
เดี๋ยว
จอยตามคุณเจมาก็ได้ครับ
เออไอ้เจสมันยังไม่ไปเนี่ยกำลังไล่มึงเนี่ยเจสมึงไปสิมึงไปสิ
เดี๋ยวผมจอยตาม ผม ไปแล้วเนี่ยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
มึงไปมึงไปมึงไปอ้าวชิบหาย
อ้าว ทำไมตัดกระสุนอย่างนั้นล่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาไปรับฮะ
ไอ้เชี่ยเจ็ตมันโป
ครับผม
ยิงไม่ล้ม
ต้นตีนเถอะนั้นมันบอท
ยิงไม่ล้ม
ที่ผ่านละกูโดนอีก
แค่ละ
โอเค ล้มแล้วที
แล้ว
เจสไหมอ่ะ
พี่ก๊อฟก็ ไปอยู่จอยนิ่งเนี่ย
ไม่เห็นเจสออนอ่ะ
จอยแล้วก็นิ่ง
โดนแบนแล้ว
ทำไมไม่เห็นเจสออนอ่ะ
โทษโทษโทษ
โอ้ร้อน
กูต้องตามพี่ก๊อฟละ เห็นพี่ออนคนเดียว
โอเค
อยู่ไหนวะ
ไปสิลุงไปสิ
เชิญมาเลยครับ CEO
ครับ โอ้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอเวอร์โรสสวัสดีครับ
อ๋อเป็นคิวเราใช่ไหมครับ
ครับครับ
ฮะ
เขาก็อยู่ใน TS เนี่ยครับ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ จัดการเจ็ตดิ
อะไรจากกงจะ
เอาจัดเลยจัดการสิทธิ์เต็มที่
พี่มอสเราก็ร
ตามคุณเจษเราแป๊บนึงตามไปรับ
เผื่ออาวุธด้วย
ู้จักกันมานานนะพี่มอสนะ
เผื่ออาวุธด้วย
ไอ้มอสอย่าเห็นแก่ความหลังเว้ย
ก็นะ
ชิบหายแล้วโอ้โหนี่ก็
ก็นะ
สุดๆเลย
ไหนก็รู้จักกันแล้วบึ้มแกะกล่องแล้วกัน
เฮียเลย
เฮ้ย
เอาความหลังขยี้
พี่เป็นใคร ไอ้เหี้ย
เอาความหลังขย้ำแล้วทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะ
โอ้โหท่าจอดฮอโคตร hardcore เลย
ครับ
เอาความหลังขย้ำขย้ำแล้วก็ทิ้งไว้ข้างทาง
ก็มี
ไม่เอาทิ้งไว้ไอ้บ้า
รออยู่คอนโดเฮีย
ธนาเชษฐ์ใครล่ะ
I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll get there as soon as I can.
อะไร นะฮึ
อาเชษใครไม่รู้
นาเชต โอ้ยมึงทำไมมากันเร็วจังเนี่ยฮึ
สุรเชษฐ์
โอ้ยแหลกแหลก แหลกอย่างเห็นได้ชัด
คอยหลัก กันครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขับเอง เออ เย้ย
พี่ก๊อฟเห็นเหมือนผมปะ
เห็นอะไรเหรอ
คือพี่เขา warp แบบ
โปสเตอร์
ทิ่มลงดินหลายเที่ยวมาก
เห็น ไม่เห็นว่าลงดิน
อยากลงว่ะ
แต่เห็นว่าแบบ ฮอนำเดินหน้าถอยหลังอ่ะ
อ๋อแต่ที่ผมเห็นคือฮอแม่งทิ่มลงดินโคตรหลายเที่ยวอะแล้วก็
เออ
warp ขึ้นมาบนฟ้า
ลงดิ
พุทธอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
อยู่
อ่ะ
พี่วุฒิอยู่นู่น
บ้าน
พี่วุฒิอยู่ไหนวะอยู่นู่น
อยู่นู่นอยู่
อ่ะนั่นไงครับขับใช่ปะขับมาอยู่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นั่นโอเวอร์โหลด
โอ้รถใจเย็นเย็น ไอเชษมึงออกมาสักทีรีเวล16เนี่ย
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ครับผม
เราบุญหน่อยเอาเข้าด้วย
แล้วฉันขับจะเห็นมันทิ่มลงดินไหม
ไม่
เอาเสาไฟ
โอเคมาละ
ต่อไฟสักหน่อยนึง
อ้าวชิบหายยังไม่ได้ชวนพี่วุฒิเข้าเลยว่ะ
เอ้า
พุทธ
เข้าไม่ได้ด้วย
เออลืมลืม
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหมพุทธยิงเจ็ตหน่อยดิ
ขึ้นไม่ได้ด้วย
ยังครับ
อีกฝั่งนึงอ่ะ
โอเคชัวร์แล้ว
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
แล้วครับ
มองเลยกู
เจ๊ ตะกี้แค่
อันนี้โหดร้าย
อะไร
ตะกี้กระสุนลั่น
เรียกอะไร ลั่นอะไรไม่ลั่นแล้วจังหวะนี้
ไม่เอาไม่ถึงนะ
ใจร้าย
กระสุนลั่น มันมือมันไปเองอะเมื่อกี้
แล้วดู แล้วไปกัน3คนปะโถเดี๋ยวก็ยิงทิ้งแม่ม
เดี๋ยวนะครับใจเย็นมีทั้งสามคน
ไม่เป็นไรแต่หอพัง คนน่ะไม่ตายแต่หอพัง
ไปยิงแม่งพังๆไป
โอเคครับอยู่ตรงนี้
ใครยิงจรวดเล่นเดี๋ยวทุบเลย
<laughs> ทุบดิ
ยังจะยิงอีกมันเปลือง งบแผ่นดินเห็นไหมยัง อย่ารู้นะมึงใครนั่งหน้า
มอสอยู่ไหนวะมอสไปยิงเจ็ตหน่อยเอาสไนยิงหัวแม่งเดี๋ยวจอดนิ่งๆให้
หายแล้ว โอ้โห
ใครนั่งหน้า
ทำไมมีแต่คนหมั่นไส้วะ
เออ เอาละเจสกูยกตำแหน่งให้เลย
ที่ผ่ายแล้วกลายเป็นกูซะงั้น
<laughs> กูยกตำแหน่งให้เลย <laughs>
เฮ้ย
ปีนี้วุฒิดวงดีขึ้น
เออ
ตายแล้ว ว่าแมนยิง ตุ้ม ยิงไปไหนก็ไม่รู้
ใครมีอะไรมาระบายที่เจสได้นะเจสไม่โกรธ
อ่ะฮะ
โพสลงหน้าเฟซเลยเอ้ยเออโพสลงหน้ากลุ่มเลย
ถ่ายแล้ว เอาอย่างนั้นเลยหรือ
เจสมึงโดนแน่
อืม
<laughs> กูโพสแน่
โหดูหัวเราะ
อ่ะ
เดี๋ยวรอกูตัดคลิปก่อนเดียว <laughs> เจสมึงโดนแน่
แต่ทำอะไร
เฮ้ยจะยิงเดี๋ยวกูตาย
มันยิงไม่ได้
พูดเป็นเล่นไป
มันยิงไม่ได
บักขนาด
้
เอาไหนบอกยิงไม่ได้
แล้วหอมันพังไหม
เอาไหนบอกยิงไม่ได้
ถ้าหมดก่อนละ
ก็ฮอมันพังมันยิงอย่างมันยิงไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันยิงไม่ได้
เออ เอาก็เมื่อกี้บอกยิงไม่ได้เออผมก็ยิงไง
เนี่ยมันยิงไม่ได้เนี่ยมันยิงใส่คนไม่ได้ไอ้เจ
อ๋อยิงใส่คนไม่ได้นึกว่ายิงใส่ฮอไม่ได้เลยลองยิงดู
ส มึงก็เนาะ
โอเคเดี๋ยวเรียกใหม่ กูดาว5ทีเอง
เรียกได้ที่ไหนอะ
อ๋อให้ขับรถ
รถนะโอเค
สามคันละ
รถมาแล้ว
สามคนไอ้สามคัน ไม่มีคุ้มกันนะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวชิบหายแล้ว
ตัวนี้ก็เหรอ
ไม่นี่
เจส
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่หลุดนะไม่หลุด
ครับ
หลุด
ไม่หลุดเลยไม่หลุดกระบ้าแล้ว
หลุด
อ๋อปวดหัว
เฮ้ยโอ้โหชนกูแทบหลับ
<laughs>
ดีใจด้วยครับคุณได้ส่งของเพียงคนเดียวอย่าทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบถ้า
เอ้าทำไมอยู่ดีๆล้ม
เปล่าๆนะ
เอาถ้าผมหลุดเฟซมันจะลบไหมครับ
อ้าวเฮ้ยตัวหายชิบหายแล้ว
เออตัวหาย
อ้าว
อ๋อ an error with this session เป็นเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมโอเค
เออเลอ
หายหมดเลย
เออหมายความว่าไงวะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนล็อกสตาร์แบนทั้งแก๊ง
เดี๋ยวอีกทีถ้าหลุด
<laughs>
ชิบหาย
กูไม่ได้